สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมมาสาธิตแล้วก็รีวิวนะครับทดสอบการบินแล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับ FLY WING นะครับเป็น Bell ตัวนี้ไม่ใช่ Bell นี่ตัวนี้รหัสตัวนี้ FLY WING เป็น UH1 นะครับ UH1 US Army นะครับก็จะเป็นฮอ สเกลทรง ทหารนะครับก็ทรง Huey นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูในกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ GPS นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ มี งบนิดนึงนะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฮอลำสเกลนะครับก็จะมี แบตเตอรี่1ก้อน เครื่องชาร์จนะครับ อุปกรณ์เสริม สายชาร์จ ประแจหกเหลี่ยมสำหรับถอดใส่ใบ แล้วก็สายอัปเกรดซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็วิทยุ ตัวนี้จะเป็นของ FlySky นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการเร่งก็เดี๋ยว จะแนะนำเป็นทีละขั้นตอน ตัวนี้ก็จะเป็นตัว base หลัก ก็จะมีมาให้1ชุดนะครับ ก็เหมาะสำหรับ สะสม นะครับหรือจะบินเป็นแบบสเกลก็ได้ ตัวนี้ก็จะมีโหมด 3D สามารถที่เราจะบินเล่นท่าหงายท้องอะไรต่างๆนะครับ ก็จะทำได้แต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับ เนื่องจากฮอสเกลมันถ้าเราไปบิน 3D แล้วมันพลาดมามัน น่าเสียดายนะครับการบิน 3D เหมาะสำหรับฮอที่เป็นทรงสปอร์ตที่ไม่ใช่สเกล นะครับ ที่ตัวลำเห็นไหม ไซส์ขนาด 470 นะครับไม่ใช่ 450 นะ เป็น 470 ตัวนี้เป็นใบพัดหาง control แบบมอเตอร์ brushless นะครับ ถ้าเป็น 450 ทั่วๆไปเขาจะใช้กลไก เป็นกลไกสำหรับเปลี่ยนทิศทางของใบในการควบคุมหางตัวนี้เป็นมอเตอร์เลย ก็คือเรียบง่ายนะครับไม่ซับซ้อน ชุด head swash plate เป็นอลูนะครับ เป็นอลูมิเนียมหมดแล้ว body เป็น เดี๋ยวนะ body ก็น่าจะทำจาก คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เป็นไฟเบอร์หล่อขึ้นรูปนะครับ ตัวนี้ก็จะติดตั้งกล่อง GPS 1 มานะครับ เป็นกล่อง GPS 1 นะครับ servo เป็นเฟืองเหล็ก speed ที่ให้มานะครับเป็น 60 แอมป์เป็น speed free wing นะครับ 60 แอมป์ ตัวนี้สามารถที่จะ Take off ขึ้นบิน auto หรือ Landing auto แล้วก็บินล็อกความสูงทิศทางต่างๆได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาประกอบเจ้าตัว เบสหลักกันนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ เครื่องชาร์จนะครับ แบตเตอรี่นะครับเป็น 4S7 เอ้ย 14.8V 14.8 โวลต์นะครับ 3,000 มิลลิแอมป์ ก็คือตัวเนี้ย ก็จะเป็นไซส์สเปคโรงงาน แต่ถ้าลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับ จะไม่ได้เป็นสเปคโรงงานนะครับ จะเป็นแบตสำหรับทดแทน คือใช้กันได้และบินได้เหมือนกัน เพราะว่าแบตที่มาจากกล่องสเปคโรงงานโดยตรงน่ะก้อนหนึ่งอ่ะมันแพงมากเลยนะครับ ผมไม่แนะนำ แต่ถ้าเป็นแบตทดแทนก็ก้อนหนึ่งมัน1,000 กว่าบาทนะครับผม มันจะถูกกว่า แต่บินได้เหมือนกัน ของ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวเบสกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องมือ สารพัดช่างที่เขาแถมมา เดี๋ยวมาดูเราจะใช้ตัว 2 มิลกับ 1.5 มิลนะครับ 1.5 มิล เราก็จะมาใส่ตัวนี้ โอเค เราก็จะใช้ตัว 2 ตัวนี้น่าจะ 3 มิล ขั้นตอนการบินมันก็จะ ยากหน่อยนะ กว่าจะได้บิน อย่ารีบ <laughs> มันเยอะอยู่ โอเค อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับ ใส่ตัวเบสละ โอเคผิดถูกต้อง ทีนี้ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มบินกัน การบินก็จะมี ขั้นตอนของมันอยู่นะครับ มาดูตัวที่ สวิตช์ทั้งหมดนะครับ ดันขึ้นหมดเลย ดันขึ้นหมดตัวนี้จะเป็นตัว Start ตัวนี้จะเป็นตัว GPS ปรับมาตรงกลาง GPS ปรับมาต่ำสุด 3D นะครับแต่ยังไม่แนะนำให้เล่นในโหมด 3D นะครับเราใช้ เป็น GPS นะครับตัวนี้ก็ normal ตัวนี้ก็ดันขึ้นไปสุดตัวนี้ก็จะใช้สำหรับ ตีลังกาหงายท้องนะครับก็ไม่ต้องใช้ ผมไม่แนะนำนะครับเดี๋ยวมันมีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ มันไม่สามารถที่จะบินหงายท้องได้ตลอดเวลานะครับเราใช้ hovering อย่างเดียวพอ นะครับโอเคที่การเปิดเครื่องนะครับกด วิทยุปุ่มเปิดพร้อมกันนะครับกดค้างนะครับ นั้น มาที่ฮอนะครับ เสียบแบตเตอรี่เข้าไป มาดูนะครับ ไฟจะกระพริบสีแดงสลับเขียวนะครับ ตัวนี้ล็อกอยู่นะครับ จากนั้นเรามาลองเปิด GPS นะครับ โอเคระบบไจโรเซตละนะครับ ลองเปิด GPS นะครับ โอเคนะครับพร้อมบินแล้วนะครับผม ก็ใส่แบตเตอรี่ก่อน GPS ขึ้นเขียวแล้ว ช่องมันพอดีแล้วเกิน โอเคเดี๋ยวย้ายดีก่อน ประมาณนี้แล้วกัน ใส่ คาโนปี้นะครับ โอเค วิทยุจะเป็นจอสัมผัสนะครับ เนี่ยนะครับจะเลื่อนดูค่าหรือตั้งค่าอื่นๆได้ เป็นจอสัมผัส โอเค สตาร์ทนะครับก็คือสับตัวนี้ลง run โอเคลมก็ค่อนข้างที่จะแรง ขอไม่บินสูงแล้วกันนะครับขอฮอป ต่ำๆพอ เสียงก็จะดังๆหน่อย เดินหน้า นะครับ ถอยหลังนะครับ เอียงซ้าย เอียงขวา หมุนตัวทางซ้ายหมุนตัวทางขวานะครับลองเดินทางดู ระยะเวลาบินจะอยู่ที่ 18 นาทีนะครับ เอา save แบต ก็จะไม่บินสูงอะไรมากนะครับ เอา test พอประมาณนะครับ สูงไกลได้เป็นกิโลอ่ะ เพราะว่าตัวนี้มี GPS นะครับ แต่มันไม่ใช่โดรนเราจะบินเป็นกิโลไปเพื่ออะไร ไม่จำเป็นนะครับ ผมควรอยู่ในสายตาพอ มันจะได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กๆหน่อยนะเพราะว่าแบตผมไม่ได้รัดไว้ เทปไว้เฉยๆไม่ได้รัด โอเค พอประมาณแล้วกันนะครับผม มีลมนะฮะมีลมก็สายๆหน่อย แล้วก็วิธีการปิดนะครับ วิธีการปิดและอย่าเพิ่งปิดวิทยุนะครับเปิด canopy นะครับ เนี่ยแบตมันเขย่าเห็นป่ะที่มันสั่นๆอ่ะมีเสียงอ่ะ ปิด canopy แล้วจากนั้นเนี่ยเรา ชักแบตออกนะครับ จากนั้นก็ค่อยมาปิด วิทยุ ทำไมต้องทำแบบนี้เหรอ คือเครื่องบินเนี่ยระบบมัน set on พร้อมบินนะครับ ถ้าเราปิดวิทยุเลย สัญญาณมันตัดขาดบางทีมันอาจจะสตาร์ทบินขึ้นไปเองแล้วหายไปเลย นะครับผมซึ่งมันอันตราย นะครับ สำหรับใครชื่นชอบตัวนี้นะครับผม FLY WING นะครับ UH-1 นะครับ US Army นะครับติดต่อสอบถามที่ LINE ดีและเบอร์โทรที่ผมลงไว้เลย นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ